นวัตกรรมสุดล้ำเครื่องเลเซอร์ยิงยุง สอยร่วงกลางอากาศ เลเซอร์นั้นเป็นเทคโนโลยีที่เรารู้จักกันมานานมากแล้วนะครับ แต่ใครจะคิดว่ามันสามารถนำมาใช้แก้ปัญหาใกล้ตัวที่สุดอย่างยุงได้ ล่าสุดมีโครงการระดมทุนบนเว็บไซต์ Indiegogo ที่เป็นที่ฮือฮามากๆครับ นั่นคือ Photon matrix หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศยุงแบบพกพาเครื่องแรกของโลก พัฒนาโดย Jim Wong นะครับ จากเมืองฉางโจวประเทศจีน จุดเด่นของเจ้าเครื่องนี้ก็คือการผสมผสานไลด้าซึ่งเป็นเทคโนโลยีเลเซอร์ตรวจจับระยะที่ปกติจะใช้ในรถไร้คนขับหรือการค้นหาซากโบราณสถานนะครับ มารวมกับเลเซอร์ควบคุมทิศทางแบบกาวาโนมิเตอร์ สามารถตรวจจับและฆ่ายุงได้สูงสุด สามสิบ ตัวต่อวินาทีเลยทีเดียว แม้จะอยู่ในห้องที่มืดสนิทโดยเลเซอร์ลำแรกจะยิงแสงออกไปในอากาศเพื่อจับเวลาแสงสะท้อนกลับและระบุพิกัดปีกยุงที่กำลังบิน จากนั้นเลเซอร์อีกลำก็จะยิงแสงสังหารไปตรงๆ ทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาแค่ สาม มิลลิวินาทีเท่านั้นครับ โดย Photon matrix มีให้เลือก สอง รุ่นด้วยกัน คือรุ่น Basic ที่มีรัศมีฆ่ายุง สาม เมตร กับรุ่น Pro ที่ขยายรัศมีเป็น หก เมตร สามารถทำงานต่อเนื่องได้ สิบหก ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมอย่างฐานหมุน และอะแดปเตอร์แปลงไฟจากแบตโทรศัพท์ รวมถึงใช้พลังงานจาก power bank ได้ด้วย ราคาสำหรับผู้สนับสนุนโครงการเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ส่วนรุ่นโปรจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ และเมื่อสิ้นสุดการระดมทุนราคาขายอาจจะขึ้นไปเกือบ เก้าร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียว แม้ไอเดียจะดูน่าสนใจ แต่ก็มีหลายเรื่องที่ยังถูกตั้งคำถามนะครับ โดยเฉพาะความปลอดภัยต่อคนและสัตว์ชนิดอื่นๆ รวมถึงความแม่นยำทนทาน ซึ่งยังไม่มีผลการทดสอบที่ชัดเจน และอันที่จริงเคยมีไอเดียแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วในปี สองพันเจ็ด ครับ แต่ก็ต้องพับโครงการไป เพราะปัญหาความปลอดภัยและต้นทุนสูง แต่ปัจจุบันมีความเป็นไปได้มากขึ้น เพราะเทคโนโลยีก้าวหน้าและมีราคาถูกลงโดยตอนนี้กระแสตอบรับของเจ้าเครื่อง Photon matrix ถือว่าล้นหลามมากๆครับ แคมเปญระดมทุนของพวกเขาได้เงินไปแล้วเกือบ แปดแสน ดอลลาร์ จากผู้สนับสนุนมากกว่า หนึ่งพัน คน เกินกว่าเป้าที่ตั้งไว้ สองหมื่น ดอลลาร์ หรือ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าไอเดียนี้จะประสบความสำเร็จ และกลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนวิธีกำจัดยุงไปตลอดกาลได้หรือไม่ หรือสุดท้ายก็จะเป็นแค่ความคิดสุดล้ำแต่ทำไม่ได้จริง